ของครับว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะคุณแม่มาขายลอตเตอรี่น้ำกันนั่นบ่
ครับครับสวัสดีครับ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  ครับครับครับ
จ้า
อ้าวโชคดีบ่
เออครับ
คุณพ่อโชคดีตี
ครับก็โชคดี
เอาเล่าให้ลูกฟังแหน่คือว่าถือ
เออโชคดีอยู่ครับบางทีก็
ตัวใด
เอางวดนี้ว่าหาหนึ่งคือ
ต้องหันไปหานึง
ฮะ
ว่าคือว่าหาหนึ่ง
งวดนี้หาหนึ่ง
ครับ
ไปมาเบิ่งหัน
ตัว
เพิ่นด้วย
ตัวเลขมาแตะใสค่ะ
เอาเพิ่นได้อยู่ตา
บางยี่ตานั่น
เห็นอยู่ตา
จระเข้ว่าซั่น
ตาจระเข้ย้าย
จระเข้
ครับ
ไปบางหัน
โอ้
วันเพิ่นเอาซอกเขียนไว้มันสะท้อนก็เลยลูบลูบมึง
อืม
แม่นบ่
เออครับ
จ้าเข้าไปย่างไปเห็นเอ้าเอาซอกเขียนพะนะก็เลย
ค่ะ
เออ
เที่ยก้อนก็ได้สามเจ็ดเจ็ดสาม
เอายับไปไกลๆก็น่ายานบ่ได้ยินเอา
เออ โอ้
ขออนุญาต
โอ้ยยินคือเก่านั่นล่ะจ้า
เออ
เอาเว้าให้แฟนคลับฟังใหม่ก็ดูคุณแม่เห็นอยู่ไสเกาะ
ครับ
ยึดจระเข้ตัวนี้จ้ะ
จระเข้ฟังไส้
จ้ะยึด
เห็นอยู่ที่ตา
ครับ
ตา
ตาจระเข้
ครับ
งวดที่แล้วเห็นตัวไหนนะคะ
งวดที่แล้วอัน เขียนสามเจ็ดแต่ว่ามันออกเจ็ดสาม
เห็นสามเจ็ดว่าหึงว่าที่แล้ว
อ๋อก็ถือว่าถืออยู่แล้วแม่
จ้า
เอาถือว่าถือคิว
ใบไม้ก็โลน
แม่นบ่
ครับ
ลงใหม่ก็ไปเสี่ยงเซนซี่ก็ได้ ทาง
ครับ
ใบไม้ร่นอยู่ใส่แม่
เอาอัน
ล้นอยู่อันนาเนี่ยครับอยู่หมองเพิ่นเพิ่นสวดนั่นน่ะ
อ๋ออันมอง
เพิ่นเพิ่นสวดล้นมาใส่แผงลอตเตอรี่นี่ก็
มองคนรับแขกมองคนสวนนั่นบ่พ่อ
ครับ ล้นมาใส่เจ็ดสามเลยป่ะ
เจ็ดสาม
ครับล้นมา
ใบไม้นั่นนะ
ครับโอ้แน่นอนแท้ๆว่ะ
แต่ค่ายากขายลอตเตอรี่นี่ล่ะมันก็ทั่วไปก็บ่ได้นั่นเที่ยวไปยังจิว่าเต็ม
ครับ <laughs> งวดนี้หาหนึ่งเด้องวดเด้ออย่าลืมซื้อเด้อเจ้า
โอ
<laughs> ค้รับ
อันนี้ได้หาหนึ่งจ้ะ
หาหนึ่งนี่เห็นอยู่จระเข้นี่บ่ครับ
จ้ะ
ครับ
งวดหาหนึ่งนี่งวดใหม่นะท่านผู้ชม
นี่งวดเดี๋ยวนี้
ครับงวดเดียวนี้ครับ
งวดที่แล้วมันเจ็ดสามเนาะกับสามเจ็ดเนาะคุณแม่กับคุณพ่อเนาะค่ะ
ครับ
ตัว
เนาะ
ครับ
ตัวเก้านั่นล่ะ อันไทยอันนี้ไว้อยู่
งวดนี้เห็นอยู่ตาจระเข้
ครับ
มีมีมีคนมาซื้อตัวใดหลายกว่าหมู่ครับอยู่น้ำแผง
โอ้ก็ซื้อส่วนมากกับเพิ่นซื้อเลขพศนะครับ หกห้าห้าหกนี่ละ
อ๋อ
สี่ก็
ข้อสอสี่
ครับ
เก้าหายังจะ
เออเออเออสี่หก
ไร
หกสี่สี่หกหกสี่นี่แหละครับ
ข้อสอนี่ล่ะ
ครับครับ
อืม
จ้ะสี่สี่หก
ส่วนมากจะเป็นเลขพศนะครับเนาะ
อืม
ครับครับ
เพราะว่าคนก็ เบิ่งแล้วว่าพศนี่มันทันได้ออกจากเทือ
ครับ
เลขพศมันออกจากเทือก็เลยมา
แต่ว่าดังๆนะ
ครับ ครับ
ลอตเตอรี่ไม่จักใบ
ดังบ่ ตัวได้ดังแม่
ดัง สี่สี่หกนะจ้ะ
สี่สี่หก
อืม
อืม
บ่ในแผงเฮานี่บ่มีเลย
บ่จ้ะ
เกี่ยงตับ
มีหลายคนอยู่
ค่ะ
ตัวให้ตัวมันแบบอยู่ในนี้แต่ว่าหกสี่สี่หกเมื่อแต่ที่แรกมือที่แรกเลย
โอ้ค่ะ เมื่อแต่มือใดแม่เมื่อแต่วันที่เท่าใด
แต่วันที่มือมาขายวันที่เท่าไหร่ตัว
เอามันเบิด วัน ที่สิบ
เข้าไปเอาวันที่
เออวันที่อย่างว่าที่ มื้อนี้วันที่สิบสามบ่
แม่นเข้าไปขายวันที่ห้าที่ห้าที่หก
เบิดไปวันที่แปด ที่เก้าแล้วครับ
ที่หกหมด แต่ก่อน
ถึงมาจะงวดแล้วคุณพ่อกับคุณแม่นั่นโชคดีนั่น้
โอ ย
อ้าวมันก็
ซาฟังว่าเป็นตาโชคดีหลายงวดอยู่ให้จังได
หางวดแล้วแต่โมได้
ฮะ
ก็บ่ได้หลายแหม
หลายหางวดซ้อนกันแล้วแต่โมได้หลายได้เทียละ
แต่พันสองพันไป
หางวดแล้วติ
ครับ
จ้ะ
ป้าด
เทียละ
นี่ก็เลยนี่นี่เที่ยที่สองสิมามานี่มาเบิ่ง
สองโตสามโตไปซั่น
ค่ะ
ก็เลยได้ไปเห็นอยู่
ส่วนมากคันได้นี่ได้มาจากไสครับหางวดนี่ ได้มาจากความฝันหรือว่าได้มาจากผู้อื่นได้มาจาก
เฮ้ย
เรื่องใด
ห้างเทียมก็เศษเหลือเพิ่นซื้อนะครับ
อ๋อ
อืมมันเศษเหลือเพิ่น
มันค้างอยู่ใน
ส่วนมาก
ซื้อเพิ่
แผงบ่
มันค้างอยู่ในแผง
นค้างไว้ ครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์หกตัวหกใบมัน โอ้ยผู้มัก
อืม
อืมค่ะ
อืมเลขคนบ่มักเนาะ
ครับเด็กคนบ่มัก
แต่ว่าบางเทื่อก็ไปซื้อเองก็ถูกแม่นบ่ครับ
ครับแม่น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 
มันข้างแพง
ค่ะ
อืม
อืม
ก็ได้จังสั้นละบ่บ่ค่อยซื้ออันเลขอันนั้นแหมเลขอัน
ครับ
ค่ะ
เลขหวยใต้ดินกาซื้อก็บ่เกินสองพันจังเสียแต่ว่านี่ข้างก็เอาไว้ทางเที่ยก็เที่ยละสองใบเที่ยละใบเที่ยละหยังจังซี่
ค่ะ อืม ค่ะ
เออ
แหละจ้ะ
ครับ
แต่ก็ถือว่ามีโชคอยู่เนาะถึงมาตั้งหางวด
ซึ่งมันมันยากนะมันนี่จ้ะ
ครับ
คุณแม่
จ้ะ
ครับ
งวดนี้มากที่สุดคือตัว
ติดติดกันเลย เอาจะไปเบื้องนั่นเราก็สิเอาตัวนั่นต้นตัว
ตัวที่เห็นในจาตาจระเข้นี่บ่
ครับ
จ้ะ
แม่
ครับ
<laughs> ก็เท่านี้แล้ว
อ๋อ
<laughs> ก็มีเท่านี้ล่ะ
ที่ว่าหนึ่งหาหนึ่งหานี่มันบ่ครับ
ครับครับครับ
หาหนึ่ง
อืม
หาหนึ่ง
แต่ว่าก็หลายหม่องอยู่เด้เลขสูตรเขาเจ้าก็มาหาหนึ่งหลายหม่องหลาย
จ้า
เห็น
บ่อนอยู่
เออโอ้
หาหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
ครับครับ
ก็ก็สิว่าเขามาแล้วคนชิงลุกคือเทียก่อนนั่น
เข้ามาแล้วคนคิงลุก
จ้าเขามานี่แล้วก็สิไปหา
แม่ย่างอันพันอัน
จ้าที่ขายลอตเตอรี่ที่หันก็เลยเบื่อเจ้าเขามาจ้าลงรถเจ้าผุดกันยางมันอยู่ลุงเลยคนชิงลุกคือเทีย
ประตูเขามา ค่ะ
เพิ่นสิให้โชคเฮาอีก
ก่อน
อ๋อแสดงว่าเพิ่นมาซูนเฮาเนาะ
เออเพิ่นมาซูนเพิ่นสิให้โชค
จ้า เพื่อนก็สิเรียกตนอยู่ดอกมาหาเพิ่นดูแล้ว
อ๋อค่ะ คุณพ่อคุณแม่มาแต่ไสคะ
ก็น้องบัวจ้า
น้องบัวลำพู
จ้า
ครับ
อำเภอนากลาง
ทั้งหมด
โอ้
โอ้มาจากอำเภอนากลาง
อำเภอนากำลูกก็ว่าได้เคยไปจากเธอดอกว่า
ครับ
จ้าเจ้าบ้านยุ่นอุดรจ้า
ได้ยินแต่ว่า
อ๋อมาซอยบ้านอยู่
อ๋อ ชาวบ้าน
จ้า
ครับ
มาขายอยู่กุดแฮเฮาเนี่ยมันมา
จ้ามื้อเช้าไปอันไปบ้านตาดกันเลยพากันเลยมา
ครับ
มาสี่คน
เออ
มั่นใจบ่กับตัวเลขกัน
เฮากะ
แต่มัน
ถามความรู้สึกไหมที่ว่าไปเห็นแล้วอะนะ
เออมันต้องคืออยู่ ต้องคืออยู่
ยายสิเอาแค่ละ อันสิจักสิซ้ำไหน
ต้องคืออยู่
เพราะว่า
ทุนบ่หลาย
ครับ
เพราะว่าก็สิเสี่ยงเบิ่งแม่นบ่ครับ
ทรัพย์เฮาบ่หลาย
เออที่
จ้า
ครับ
เอาซ้ำตัวเฮาน่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่าอันฝันแม่นอน <laughs> นอนอยู่ฝันเห็นเด็กน้อยอันวัยรุ่น
เอาแม่แม่เว้าดังๆบ่ได้ยินฝันว่าจะได้เกาะ
ฝันเห็นเด็กน้อยอันวัยรุ่นที่ สิสิมายิงแม่เอาปืนแน่แต่บ่ยิง
เล่งใส่
อืม
จะเล่งใส่นางอยู่ตั้งเฮียน ก็เลยเอิ้นถามเขาก็สิเลี้ยงยิงปืนยายก็ย่านเนาะ
ค่ะ อ๋ออันนี้ก่อนที่แม่สิมาเห็นตัวเลขในตาจระเข้แมันบ่คะคุณแม่ได้ฝัน
แม่น
ครับ
ก่อน
ครับ
ฝันว่าอันเขาเจ้าอันเล่งปืนสิยิงคุณแม่
แม่นอยู่ข้างล่างแม่อยู่ข้างเทิง
ครับ
เด็กน้อยบ่
วัยรุ่น
วัยรุ่น
จ้าก็เลยอัน ก็เลยนี่ดอกก็เลยว่าไม่เห็นเรียกก็เลยว่าสิเอาอยู่
อันอันแปลว่าจังไดบัดนี้ค่ะความฝันนี่แม่
เออ
ก็จะว่าสิเปียว่าจังใดเนาะยายก็ฝันมาอั่นยายก็ได้เรียกอยู่นี่เราก็สิเอาอยู่นี่เท่านั้นแหล้ว
ยิ่งนี่ยิ่งถือกันบ่
บ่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 แต่แน่แน่ใส่สิยิง
โอเล่งซื่อๆ
จะสิยิงแล้วว่าหยุดกันแล้วว่าจั่งซี้
ค่ะ
เท่านั้น
โอ้
ก็บ่ได้ยิงออกดอก
โอ้
แต่ว่า จังว่าสิคิดว่าสิเอา บ่อัน
อันนี้ก็เป็นความฝันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะก็ฝันขึ้นละจ้ะ
สรุปตัวเลขของคุณคุณแม่ก็คือหาหนึ่งเนาะคุณแม่
แต่ว่ามัน
ครับเออหาหนึ่งหาหนึ่งเด้อหาหนึ่งครับงวดนี้ครับ
ก็คุณพ่อเนาะค่ะเนาะ อ่ะข้าสั่นก็
ครับ
เอา
เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับเป็นแนวทาง
เป็นแนวทางนะคะคุณแม่เห็น
ครับ ครับครับ
จ้า
มาจากตาจระเข้นะคะท่านผู้ชม
หาหนึ่ง
เน้นตัวเลขห้าหนึ่งถูกมาแล้วห้างวดเนาะคุณพ่อเนาะ
ออก
ครับหางวดแล้วครับ
ค่ะอาถ้าผู้ใดชอบก็มักกะจัดนะคะท่านไพ่ผู้ชอบกับพานนะคะ
โชคทำบ่ได้อัน หลายได้น้อยๆ ลงทุน
ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้
ไม่โชคโชคดี
ครับครับ
วิจารณญาณนะคุณพ่อชื่อหยังคะ
อยู่ว่าพวกยายว่าโอ้โชค
ซื้อสมบูรณ์ครับ
พ่อสมบูรณ์คุณแม่
แม่คายจ้ะ
แม่ขายพ่อสมบูรณ์แม่ขายเพิ่นขายลอตเตอรี่อยู่นี่ท่านผู้ชมมาอุดหนุนเพิ่นเนี่ยเด้อ เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
จ้ะมันมัน
อุดเพิ่นแน่นี่ละ
จ้ะได้หาหนึ่งบ้านเพิ่นเอาซอกเขียนกันเลยไปลูบๆมันสิว่าหั่น
ค่ะ
ก็เลย
ตัวเลขเพิ่นว่าอยู่ตาจระเข้ปะเดี๋ยวจะตั้งสิพาท่านผู้ชมไปส่องตาจระเข้เนาะค่ะเนาะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงทุก เมื่อนะครับ
แล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาส่องตาจระเข้นะคะ
เป็นช่องในคลิป
ก็เลยแปลก เพิ่นเบิ่งคลิปแล้วบัดนี้เพิ่นเลยเห็น
เราไปเลยเห็น
ค่ะมีคนมองเห็น
เพิ่นก็เลยส่งมากับเป็นผู้เพิ่นว่าอีหลีแต่ว่า
ในตาในตาจระเข้บ่
แม่นค่ะ
ในตาจระเข้นะคะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเพราะว่ามีหลักฐานอยู่
เป็นคล้ายๆหัวงูนะคะท่านผู้ชม
เพิ่นว่าซอยไปเบิ่งให้แน่สั่น อยู่ในตา
มาคอยเบิ่งแน่ดู
อ๋อ
คอยเห็นเลขอิหยัง ทางเปิดกำลังเปิดทางทางเปิดเปิดแบบแม่เด้อ
เห็นบ่เนาะเห็นบ่ครับ
เห็นตัวเลขบ่ค่ะ
ตาเอ้ยส่งเลขใบตู้ตังตรังเด้อโกนเจ้าโมปิสกีดน้อย
มามาหา มาหา เออ เออ
เฮ้ยตลอกนี่ คอยเห็นแปดตัวนึง
แปดตัวหนึ่ง
แปด
เห็นแปด เห็นยังอีกเนาะบัดนี้
อุ้ยแปดครับแปดแน่แปดใหญ่ๆเลยแล้ว แปด
แปดคักแปดแน่คุณแม่ว่า
สอง ห้า
แปดสองห้า
แม่เห็นอยู่ใส่แปดสองห้า ตาจระเข้
คือว่าจัน
คุณแม่เห็นในตาจระเข้นะคะตาตาแข่แปดสองห้า
ครับครับเออพี่น้องกับเบิ้งน้ำไหลอยู่
คอยบ่ฮู้ดอกคอยเห็นแปดตัวหนึ่งคักคัก
แม่นบ่ครับอ
ไง
ตัวบนืไงเลยบอก
ม
ตัวบักใหญ่
ค่ะ
บักไงใส่บ่คอยเบิ่งในกล้องคอยให้บ่ให้ก็คอยคุยเว้าเขมรน้ำลาวอยู่
ก็จะ
บ่เอาเอาเว้า
ให้เราให้ฟังน้ำเนี้ยเห็นวางกันนะ
เว้าภาษาที่คุยกับเพิ่นได้เหรอครับเพราะว่าผมมีผู้แปลอยู่
สื่อสารได้จ้ะสื่อสารรถจ้า
เมียนให้เพิ่นได้ยินนำแน่
ยมส้มเลขใบตู้เด้อตาขยมโมพี่น้วยสเก
ครับ มาหา
อ่า
ตหน่วยข้างคุคันเออ
มาหา
ส้มใบตู้ตังตรังเตาบานสร้างวัดสร้างศาลาสร้างโบสถ์
เออป่าอะไรอยู่เนาะ
มาหามาหา
เด้อ
มานี่มานี่เร็ว
เราปิดแล้วมืดตึ๊บเลย
ว่า
เอา
เออ
เห็นตัวเลขตัวไหนคะ
คือคือคือพอดูอีกทีเป็นเงาดำวุบเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
ที่แรกเห็นเป็นตัวเลข
ที่เห็นคือแปดแล้วก็เห็นห้าข้างหลัง
เลขแปด
อืม
แต่ตรงกลาง
แล้วก็เลขห้า
แปดห้าข้างหลัง
นะไม่ชัด
อ๋อมีช่องว่างระหว่างแปดกับห้าใช่ไหม
อ๋อ
ใช่มันมันมันเหมือนแปดสองห้า
คะ อ๋อ
พอพอดูอีกทีแกไม่ให้แล้ว
อ๋อ
คือเป็นเป็น กลางคืนไปเลย
บังไว้เนาะเป็นบังไว้
ที่แรกเห็น
เนี่ยมาเบิ่งที่ล่ะเป็น
ก็เอาแปดกับห้ารถ
แปดสอง
คือถ้าใครไม่เชื่อเอา
ห้านะคะ
เพิ่นหายแล้วค่ะ
มันเป็นมืดตึ๊บไปเลยอ่ะ
เชื่อค่ะเชื่อค่ะ
เพราะว่าตอนแรกเราก็บอกว่าแปดสองห้า
เชื่อนะครับเพราะว่า เห็นเฉพาะคนที่มีโชคนะครับ
เขาไม่ให้แล้วอ่ะน่ะดูดิมองยังไงก็ไม่เห็นมืดหมดแล้วอ่ะ
คนที่ไม่มีโชคดูยังไงก็ไม่เห็นนะครับ
ไม่เห็นแล้วมืดหมดแล้ว
อันนี้ก็เป็นอ่า
ก็เป็นกลางคืนไปเลย
ความเชื่อนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เห็นเฉพาะคนที่เห็นบางคนก็อาจจะเห็น
เหมือนกับว่า แรมสิบห้าค่ำเดือนดับ เขาจะเปิดแค่ พลุบหนึ่งเขาตาคนเราไม่ปิดแล้วก็เปิดเนาะ พอพอเขาให้แล้วเขาก็ปิดมับอย่างนี้เลยแล้วมันมีแต่ความมืด
ครับ
ไม่เห็นอะไรอีกแล้วเห็นแปดเห็นสองเห็นห้าเรียงเรียงไปซ้ายไปขวา แปดอยู่ข้างซ้าย สองอยู่กลางห้าอยู่ขวาสุด
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่า
ลอง
แปดอยู่หลักร้อยสองอยู่หลักสิบ ห้าอยู่หลักหน่วย แค่นี้เองเขาให้เห็นแล้ว
ลองลองลองขอใหม่เป็นภาษาเก่าด้วย
จริงนะคะ
เป็นเป็นภาษาอีสานบ่
เพื่อ มอบเป็นภาษาที่คำไปภาษาเขมรที่ซื้อได้ไหมครับอาจจะเพิ่นเปิดไมค์ไหมครับ
ที่ซื้อกับเพิ่นได้ ลอง
ส้มตากระปือโอยเต็กหมา
ครับ มหาแปล
วัดกุดแห่เนาะ
ค่ะ
วัดกุดแห่โกนเจ้ามาจากศรีสะเกษเด้อ
มหาแปล
คันเว้าเขมรสิฟังบ่ออก
ฟังออกครับผมมีล่ามอยู่ครับ
ฟังออกค่ะ
ก็สิฟังสิเว้าอีสานบ้านเฮาเนาะเนี่ยเบิ่งแล้วสิไปคำชะโนดไปหาปู่กับย่าต่อเด้นี่
ค่ะ
เนาะ ทางเปิดธรรมังเปิดสังขังเปิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีด้วยทรัพย์ กั้นใจได้นี่หันใจว่าออกคนคนให้กั้นใจเบิ่ง เห็นเก้า
เห็นเก้านะคะท่านผู้ชม
เห็นเก้าเห็นสี่
เห็นเก้าเห็นสี่
เก้าสี่ โอ้ยหายใจบ่ออกแล้ว เขาบ่ให้หายใจเบิ่งไงกั้นใจหาย กั้นใจหายแปลว่าอะไรวะ
กั้นหายใจ
โอ้ยตัวนึง
เราเอากลับ เป่าตีลังกา
แสดงว่าเลขอาจจะตีลังกา
เก้าสี่หกแท้ๆเลย
เก้าสี่หก
โอ้เพิ่นหายใจโล่งแล้วค่ะ หลังจากที่เห็นตัวเลขสามตัวนะคะ
เออพอไหวแล้วไปแล้วเด้อสิไปคำชะโนดแล้วหันใจบ่ออก
ย่ำย่ำย่ำตัวเลขชุดแรก
ค่ะ
ให้ชุดสองอ่ะมัน
มันเลขหยังวะฮะ
ชุดแรกอะ
ชุดแรกก็ชุดสองค่ะ
แต่
จำบ่ได้
เห็นที่แรก
แปดสองห้า
แปดสองห้า
แปดสองห้านี่ยังเกาะบางนึง
เก้าสี่หก
เออ
แปดสรุปตัวเลข
แค่นั้นเองคือ
แปดสองห้ากับเก้าสี่หกแต่ว่าแปดสองห้าบัดมาเบิ่งเทื่อที่สองมองกลางบ่มีสองแม่นบ่ค่ะ
อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้แปดสองห้า
หกตัว
เก้าสี่หกก็ได้นะ
ตัวเลยนะคะ
แปดสองห้าเก้าสี่หกนะคะ
เออเนี่ยมันอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งเลยก็ได้เด้อ
แปดสองห้าเก้าสี่หกนะคะท่านผู้ชม
เป็นเป็นอันในร่างปูยามา
ปูหูคือกันสิมาไปเยี่ยมเล่าอยู่คำชะโนด อันนี้ปู่กับย่า
ค่ะ
องค์นี้เป็นหลวงปู่สวงรุ่นหนึ่ง อันนี้ปู่อนันตนาคราช
อ๋อ
อ๋ออาจจะเป็นลูกหลานก็ได้นะคะท่านผู้ชมก็น่าจะมีเซนส์พิเศษนะคะ
นี่จะปลาสาม คำชโนดกัน
ค่ะ
มองเห็นเป็นตัวเลข
ไม่มีอะไร
นะคะ อาจจะได้โชคหกตัวก็เป็นได้นะคะ
ตำบลห้วยใต้อำเภอขุขันธ์ค่ะ จ้ะมาเที่ยว
สรุปตัวเลข
หลวงปู่สวงรุ่นเนี้ยเป็นรุ่น
แปดสองห้าเก้าสี่หกนะคะ
เนี่ยเป็นล็อกเก็ตเนาะ ผลิตมาร้อยตอนหลวงปู่มีชีวิตอยู่ นี่
สรุปตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชมแปดสองห้าเก้าสี่หก
เนี่ยเขียนไว้
แปดสองห้าเก้าสี่หกนะคะ
ไปละรางวัลที่หนึ่งไปละ
รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ตัวพอดีนะครับ
จด
แล้วเราจะไป
จดไว้จดไว้นะคะ
ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ
ค่ะ
คิดแต่ว่าวันนี้วันแรมสิบห้าค่ำขอให้โชคแล้วกันเนาะ
ค่ะ
มันเป็นเดือนดับและเปิด
สาธุสาธุ
ตาจระเข้มีเปิดและปิดปิดและเปิดอย่างเงี้ยเขาให้แล้วแหละ เขาให้สามตัวหน้าและสามตัวหลัง ซื้อเอาถ้าละหาลอตเตอรี่ได้เด้อ
ค่ะ
ค่ะ
กลับไปกลับมาอยู่ในนี่แหละ หกตัวนี่แหละ
ค่ะ
ไปแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อให้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วหนูหมดพลังแล้ว
หมดพลังแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าท่านผู้ชมชอบตัวเลขเอ่อตัวนี้นะคะ ก็
แปด
ลองพิจารณา
สี่หกนะคะ
ดูนะคะ ขอให้เป็นแนวทาง
ตัวนะคะ
เราให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ